ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อ Channel แล้วก็เปลี่ยนภาพหน้าปกนะครับ โอเค อย่างแรกให้คุณเข้ามาที่ Google Plus นะฮะ กดตรงเมนูข้างๆนี่ฮะ นี่หรือจะลากมันนะฮะ ก็กดไปที่ ตรงรูปภาพของเรานะฮะ กดไป โอเค โอเคพอกดไปปุ๊บนะฮะคุณกดตรงนี้ฮะ ตรงแก้ไขโปรไฟล์ฮะ แล้วก็กดไอ้วงกลมที่มันมี เครื่องหมายแต่ตกใจครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็เข้าไปเลยนะครับ รอ นะฮะ โอเค อันนี้คือการสอนเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็กดลูกศร เอ้ย รูปดินสอข้างๆนี้ฮะ ข้างๆรูปนะฮะ กดไปปุ๊บนี่ฮะ มีชื่อกับนามสกุลขึ้นมาฮะ อ่ะ สมมติว่าผมเปลี่ยนชื่อเป็น ผมขอไม่เปลี่ยนนะฮะ ขอไม่เสี่ยง โอเค พอคุณ สมมติว่าคุณมีชื่อมันเสร็จแล้วฮะ คุณก็กดตกลงนะฮะ อย่าเพิ่งรอบตัวโอเค กดตกลงแค่นี้ก็จะเซฟแล้วก็ เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วก็วิธีการเปลี่ยนรูปฮะ ก็ มาที่ Google Plus เหมือนเดิมฮะ กดตรงรูปภาพก่อนเนี่ย เลือกรูปภาพเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าอยากดูต่อกด Subscribe นะฮะสำหรับวันนี้ขอ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย